พี่น้องครับ ผมคนลำชีกำลังขับรถเครื่องกลับบ้าน หลังจากมาหาซื้อกับข้าวนะครับ หาจ่ายตลาด ซื้ออาหารการกินแนวอยู่แนวกิน ไปกักตุนไว้พี่น้อง ขับรถกลับบ้านก็พอดีเห็นตะเว็นพระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า ก็ถ่ายทอด ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็ได้เก็บภาพสวยๆบนท้องถนนหลวงนะครับ ถนนแจ้งสนิทนะครับ ถ่ายภาพวิวสวยๆให้พี่น้องป้องปายเบิ่ง เอ้ยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศประมาณนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศธรรมชาติที่หาสัมผัสได้นะครับพี่น้อง พี่น้องได้กินแลงเนาะ คนลำชีมาซื้อกับข้าวกับน้ำพอดี <laughs> หาซื้อกับข้าวกับปลาที่ตลาดนัดครับ ได้หลายอย่างนะพี่น้อง ทั้งปูทั้งปลาทั้งเนื้อ เอ้ย กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วครับคุณผู้ชม กลับบ้านแล้วพี่น้องเด้อ รถวิ่งกันขวักไขว่ไปมาพุ่น พระอาทิตย์พี่น้องกำลังจะจมปลายไม้แล้ว กำลังจะพ้นปลายไม้แล้วครับพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติอีสานบ้านเฮาส่ำนี้แหละครับ ลงแล้วพี่น้อง ตะวันกำลังจะจมขอบฟ้าแล้วครับ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าแล้วครับคุณผู้ชม รถก็วิ่งกันขวักไขว่ไปมาบนท้องถนนหลวงครับ โอ้ย บรรยากาศพี่น้องป้องปาย พระอาทิตย์ยามมื้อแลงจะเป็นงามแล้วพี่น้องเนาะ ตกดินแท้ๆแล้วพี่น้องเอ้ย ดวงคนมีขึ้นมีลงนะพี่น้องเด้อ คือจั่งพระอาทิตย์นี่แหละ ยามขึ้นก็ขึ้น ยามลงก็ลงเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พุ่นพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะจมแผ่นฟ้าแล้ว ลาลับขอบฟ้าแล้ว ดวงคนเฮาคือกันนะพี่น้องเด้อ ดวงคนเฮามีขึ้นมีลงนะครับ มีหนึ่งก็ต้องมีศูนย์ มีศูนย์ก็ต้องมีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เป็นตามขั้นบันไดครับพี่น้องเด้อ ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว กลับบ้านครับ มาตลาดกลับบ้านครับ ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วครับผม คุณผู้ชม วันนี้ผมคนลำชีมาจ่ายตลาดครับ ตลาดนัดครับ ขับรถเครื่องกลับบ้านแล้วครับ พอดีให้คุณผู้ชมดูพระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าแล้วครับพี่น้อง ฝน <coughs> บ่แม่นฝน พระอาทิตย์ตะเว็นกำลังจะตกดินแล้วครับพี่น้องเอ้ย ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว ไปกลับบ้านครับคุณผู้ชม กลับบ้าน หลังจากซื้อกับข้าวกับปลาแล้ว ก็จะกลับบ้านครับคุณผู้ชม รถราวิ่งกันขวักไขว่ไปมา พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าแล้ว ลาลับขอบฟ้าแล้วครับ